สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โมเม PSM Channel นะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆ ไปดูการปลูกต้นไม้ของช่อง โมเม PSM Channel กันดีกว่านะคะ วันนี้เราได้ซื้อต้นไม้มาจากตลาดนินจานะคะ เราซื้อมาทั้งหมด 4 1 2 3 4 ต้นนะคะเพื่อนๆ เราจะ บอกชื่อแต่ละชื่อนะคะ นี่คือต้นเบญจมาศสีเงินนะคะ แล้วก็มีอีก 3 ชนิดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปปลูกต้นไม้กันดีกว่านะคะ
ต้นแรกวันนี้นะคะ ที่เราจะลงปลูกก็คือต้นกุหลาบ มีชื่อนะคะ เป็นกุหลาบไม้เลื้อยนะคะ นี่จะเป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่ต้นเลื้อยนะจ๊ะ เราจะ เอาต้นเล็กมาปลูกไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วพอเขาโตขึ้นนะคะ เราก็จะตัดกิ่งเขาออก ตัดแต่งกิ่งเขานะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะวางเทียบ เสร็จแล้ว เราวางเสร็จแล้ว เราก็ เอารากเขาออกมาจากกระถาง แต่รากเขายังโตไม่เต็มที่เลยนะเนี่ย เห็นไหม ตรงเนี้ย ตรงนี้รากเขายังน้อยอยู่นะคะเนี่ย ส่วนมากจะเป็นขุยมะพร้าวที่เขาปลูกชำกันนะคะ นี่ แล้วเราก็ วางลงไปที่ดินแบบนี้เลย
ใครที่เข้ามาดูแล้วนะคะ
นี่นะจ๊ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะ
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ
แบบนี้
ไปดูกันเลยดีกว่า
นี่กุหลาบนะ เราจะให้เขาออกมาข้างนอก โชว์แบบนี้ นี่ค่ะ นี่ เอ้า แดด แสงหายไปแล้ว ตอนนี้ก็คือลูกหมาเล่นกันอยู่นะคะ เมื่อกี้นี้เราปรับแสง ที่เราขุดดินตรงนี้ จะมีพวกปุ๋ยขี้ไก่อยู่ในดินนี้นะคะ เราไม่ต้องผสมอะไรเลยนะคะ ถ้าดินดีนะคะ แล้วก็ ลงปลูกได้เลยนะคะ นี่เราปลูกแบบ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ
ถ้าเราจะลงปลูกตอนเช้านะคะ เราก็ต้องหาสแลนมาบังให้เขาหรือว่าหาอะไรก็ได้นะคะ ที่มาบังแสงให้เขาอ่อนๆนะคะ ก่อนที่จะลงนะคะ แต่ถ้าเกิดแนะนำนะคะ ก็ให้ลงตอน เย็นๆจะดีกว่านะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูต้นต่อไปนะคะ ไปปลูกอีกต้นต่อไป ไปดูกันเลย ก็ต้องเป็นต้นคุณนายตื่นสายเลยจ้า ที่เราเลือกปลูกไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่า ด้วยสภาพดินแล้วก็ สภาพที่อยู่แล้ว เราจัดว่าได้ แต่อาจจะไม่รอดเพราะว่า
ลูกหมาจะชอบมาวิ่งเล่นแถวนี้นะคะ แล้วต้นไม้ของเราก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
หมาวิ่งกันแรงมาก เพื่อนได้ยินเสียงไหมนี่ไงคะ เล่นกันเสียงดังมากนะคะ มา เรา นี่เราได้หลุมแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะให้คุณนายตื่นสาย ขึ้นแล้วก็เลื้อยไปรอบๆเลย เราจะชำ แต่คุณนายตื่นสายเขาก็บอกว่าปลูกยากมากนะคะ นะ เดี๋ยวเราลงกระถางกัน เราจะจับแบบนี้นะ แล้วก็ กดตรงตูดนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ กดเข้าไป บางทีก็ เราก็จะใช้เคาะเอา ถ้าเกิดมันแน่นจัด แต่อันนี้ไม่ต้องนะคะ นี่ดึงออกมาได้เลย เคาะหน่อยละกัน ต้นพัง <laughs> นี่ แล้วก็ปลูกแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่เห็นไหม ก็จะพอดี หลุมเลย พอดีรูละ เราก็ใช้ ดินนะคะ กบ นี้นะคะ คุณนายตื่นสาย ต่อไปด้วยต้น นี่เลย เดี๋ยวเราหาชื่อมาให้นะคะ เราก็จะ ปลูกไว้ หาต้นนี้ลงนะคะ
เรามีแอปดีๆมาฝากนะคะเพื่อนๆ แอปนี้นะคะเป็นแอปต้นไม้สามารถถ่ายแล้วก็รู้ชนิดของต้นไม้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดในแอป Play Store ได้แล้วนะคะ คือเขามีมานานแล้วแหละ เราก็เพิ่ง ไป โหลดมานะคะ แล้วเราก็ชอบมากเลย
เดี๋ยวเราจะมาดูต้นนี้กันนะคะ ไม่แน่ใจว่า แดดจ้าๆแบบนี้เขาจะรอดไหมนะ นี่เราชอบต้นนี้มากเลย
เช้าวันถัดไปนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูต้นไม้ที่เราลงดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะต้องรอให้รากเขาเดินได้ดีก่อนแล้วเราจะมาถ่ายกันอีกทีนะ นี่นะคะ นี่เราก็มาถ่ายคุณนายตื่นสายให้เพื่อนๆดูกันนะคะ แล้วก็ ออกดอกบานได้แค่สองสาม <laughs> สามดอกเองนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยดีกว่าไป
นี่คือต้นคุณนายตื่นสาย ตื่นสายจริงๆนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ เวลาประมาณ 10 โมง แล้ว
จากที่เราลงดินไปนะคะ ต้นกุหลาบของเรานะคะ เริ่มจะเหี่ยวโรยรินแล้วนะคะ แล้วเราก็จะต้องตัดแต่งกิ่งเขา ให้ แตกกิ่งออกมาใหม่นะคะ ถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งอาจจะทำให้ต้นไม้เขาอาจจะไม่ได้เจริญเติบโตได้นะ
เราจะพามาดู ที่เราปลูกไว้แล้ว นี่คือเป็นซูเปอร์ซีเมนต์นะคะ และนี่ก็คือต้นกุหลาบส่วนนี้ก็คือกุหลาบตื่นสาย นี่กระดุมเลื้อยนะคะ ทั้งหมดเราจะปลูกไว้แบบนี้
หลังจากจบคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็ได้นำ ต้นลิ้นฟ้ามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยเห็นนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูกันแล้วนะคะ ต้นเขาอยู่สูงมากจริงๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่ได้ตัดให้เขาเตี้ยนะคะ <laughs> ก็เลยอยู่สูง
ไม่เหมือนเขี้ยวอะไรขนาดนั้นน่ะ อันนี้มีคู่นะคะ อันนี้ก็มีคู่นะคะ วันๆก็เล่นกัน4ตัวเนี่ยแหละ ไปแกล้งคนแก่ทำไมน่ะ อย่าแกล้งพี่รวย เหงือกไม่มีแล้ว ตัวแสบ ตัวดีตัวดีตัวดี